ตัวเกม Mecharashi นะครับก็จะเปิดให้เข้าเล่นในช่วงปลายเดือนนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจาะลึกตัวระบบกันในวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Mecharashi นะ ก็เออเกมนี้เป็นเกมแนวถ้าเกิดว่าใครชอบ Front Mission อะไรอย่างเงี้ยนะเกมนี้ก็เป็นเกมที่ใกล้จะออกมาแล้ว แล้วก็เป็นช่วง Beta Test อยู่นะครับ ก็เลยผมก็ด้วยความที่เป็นแฟนของ Front Mission มานะครับผมก็เก่ามากพอสมควรแล้ว แล้วเกมก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ ก็ให้เรามารู้จักกับ Mecharashi ในมุมที่เป็นแบบว่า Front Mission บวกกาชาเท่ากับ Mecharashi นะครับ แล้วเขาทำพวก mecha พวกอะไรได้ค่อนข้าง สวยมากเลยทีเดียว แล้วก็โทนมันจะคล้ายๆกับ Front Mission ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เราก็จะพูดถึงตัวระบบของเกมในวิดีโอนี้กันนะครับ เนี่ยเห็นไหมหุ่นแบบอย่างเท่เลยนะ แล้วตอนนี้คือเกมเขาก็เปิดเป็น beta test นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมใส่ Website ของ Mecharashi ไว้ด้านล่างนะ อันนี้ผมเล่นบน MacBook เอ็ม วัน นะครับ ก็คือของ iOS เองเนี่ยสามารถที่จะใช้สิ่งที่เรียกว่า Test Flight Mode นะครับ ก็จะเป็นแอปของ Apple นี่แหละ แล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลด Mecharashi เล่นจากในนั้นได้เลยนะ ก็ตัวนี้มันเขาก็จะให้เราแบบทดลองเล่นในด่านต่างๆดูนะครับ มีระบบ Arena ระบบ พี วี อี ต่างๆ แล้วก็รวมถึงระบบอัปเกรดด้วยนะครับ ผมก็เลยตั้งใจว่าแบบเอ้ยอ่ะเดี๋ยวทำวิดีโอนี้ออกมาเป็นแบบเป็นไกด์เบื้องต้นก่อนก็แล้วกันว่าแบบเอ้ยก่อนที่เราจะเจอของจริงกันอย่างเงี้ยตัวระบบอัปเกรดของเกมแล้วก็ภาพรวมเป็นยังไงนะครับ ก็เวลาที่ลุยกันจะได้แบบลดเวลาได้เนาะอ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมสำหรับอ่าระบบหุ่นแล้วกันนะ ก็ระบบหุ่นของเกมนี้นะครับอ่าก็จะอยู่เริ่มต้นที่ตัว Hangar ตรงนี้เลยนะครับเออก็อันนี้ Daily Login แล้วนะนะครับ นี่ระบบ Hangar นะครับ อันนี้แบบก็เอ่อก็จะล็อกอินแต่แต่ละวันตอนช่วง สิบเอ็ดโมงนะ อันนี้ก็แบบว่าสดๆร้อนๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามารู้จักระบบต่างๆของเกมกัน เกมนี้ก็จะมีหุ่นระบบหุ่นนะครับผมที่เรียกว่า Wanzer เอ้ยไม่ใช่ ST Wanzer อะไรเราปะโถเฮ้ยก็นี่นะครับผมก็คือเนี่ยเราก็มากดที่ ST ตรงนี้ Assembly นะครับ ตัวระบบของหุ่นเกมนี้นะครับ หุ่นเกมเนี่ยถามว่าชิ้นส่วนของหุ่นเนี่ยก็คือหุ่นหนึ่งตัวเนี่ยมันจะประกอบด้วยแขนซ้ายแขนขวาตัวแล้วก็ขานะครับ ซึ่งด้วยเกราะแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะมี status ต่างๆที่แตกต่างกันนะครับ การที่เราจะหาหุ่นได้เนี่ยเราหาได้จากไหนบ้างนะ ก็ ก็ตัวของเกมเนี่ยก็จะให้ระบบกาชามาด้วยนะครับ ระบบกาชามาก็จะอยู่ในตรงที่เป็นชิปปิ้งตรงนี้นะครับ ชิปปิ้งตรงนี้ก็คือว่าเราสามารถที่จะแบบใช้เจ้าตัวเพชรสีฟ้าๆอันนี้นะครับ ในการที่เราจะเอาเพชรเนี่ยนะมาซื้อ ตัวตั๋วต่างๆ ที่เราสามารถที่จะเอามาจับชิ้นส่วนได้นะครับ ก็จะมีตั๋วอยู่หลากชนิดนะครับ แล้วก็นอกจากนี้คือก็จะมีหุ่นที่เราสามารถที่จะแบบเอ้ยลุ้นว่าจะได้หุ่นใน tier ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องระบบอัปเกรดกันนะครับ เนี่ยก็คือหุ่นแต่ละอันนะ อันนี้แบบระดับสีรุ้งเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นหุ่นของไอ้เจ้าโรซ่าตอนแรกป่ะ ดูแข็งแกร่งมากเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นระบบที่แบบเราสามารถที่จะหาชิ้นส่วนหุ่นได้ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเปิดกันดูสักอันหนึ่งครับ เผื่อมีลุ้นกับเขานะครับนี่ฮะ อ่ะก็ตัวเกมที่เป็นระบบ test เนี่ยนะครับเขาก็จะให้เราแบบมีตัว in game credit นะ ให้เราเอามาลองเล่นกันได้ ก็ล็อกอินทุกวันเราก็จะ มีโอกาสในการได้อ่าเจ้าตัว in game credit นะครับเอามาลองซื้อของนู่นนี่นั่นได้แล้วก็ซื้อหุ่นได้ด้วยนะครับก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะเนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วนหุ่นนะอันนี้ก็จะเป็นตัวหุ่นอ่าได้เลยนะครับอันนี้เราก็จะได้ทั้งแขนทั้งขาทั้งหุ่นใช่ไหมอันนี้พอเราพูดถึงชิ้นส่วนของหุ่นเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ระบบตัวอัปเกรดของหุ่นเลยนะครับวิดีโอนี้จะค่อนข้างเน้นหนักไปที่เรื่องของตัวระบบซะมากกว่าเลยนะครับเพื่อนๆจะได้แบบว่าแบบคล้ายๆกับว่าอันนี้เราจะได้รู้ว่าตัวเกมมีระบบอะไรบ้างนะตัวหุ่นเนี่ยก็จะอยู่มาคู่กับนักบินนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงนักบินต่อจากนี้ด้วยนะครับอ่าก็ ตัวหุ่นที่เราได้มาแต่ละตัวเนี่ยนะมันก็จะสามารถที่จะประกอบมาเป็นตัวต่างๆได้นะหุ่นเนี่ยทำอะไรได้ได้ได้บ้างนะครับหุ่นแต่ละตัวนี่มีสีนะครับสามารถที่จะ customize ตัวสีนะครับสีตัวถัง สีอาวุธแล้วก็ สี emblem ได้ด้วยนะครับเนี่ยก็สามารถแปะ emblem ต่างๆได้นะเล็กๆน้อยๆ customize ได้อะไรแบบนี้นะผมอยากให้แบบมันตั้งฉายาหุ่นได้ด้วยนะครับติด sticker หุ่นได้แขนซ้ายแขนขวามีติด emblem ต่างๆได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นระบบตานะครับแล้วก็อาจจะเรามาดูกันสีอย่างเงี้ยนะครับเราก็เปลี่ยนสีหุ่นได้นะใครชอบแบบสีแบบสีหุ่นแดงๆแรงสามเท่าอย่างเงี้ยก็ได้นะแต่ว่าผมชอบทำสีทั้งทีมอ่ะนะครับก็จะเป็นสีเดียวกันนะอันนี้เราก็ <laughs> ทำเป็นสีแบบอ่าสีชมพูนะครับผมทีมเราชื่อพิงกี้นะเน้นสีชมพูทั้งตัวอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เนี่ยเราก็ใส่สีอาวุธได้ด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นพวกแต่งสีนะครับแต่งสีอาวุธแต่งสีโน่นนี่นั่นได้นะครับก็เป็นอะไรที่แบบใครที่ชอบแต่งหุ่นเนี่ยก็ถือว่าเอ้ยโอเคเลยนะครับเนี่ยใส่สีโล่ได้ไหมอ่าสวยนะครับอาวุธซ้ายขวาแต่งสีได้เหมือนกันอะไรแบบนี้อ่าอันนี้เป็นเรื่องของการทำสีหุ่นนะครับเนี่ยก็ อันนี้ก็คือเป็นโหมดแรกนะเราสามารถ customize หุ่นนะ customize กองทัพเราได้นะแล้วก็หุ่นของเราเนี่ยมันมีมันมีระบบที่เป็น arena ด้วยก็จะให้เราเอาหุ่นเราไปต่อสู้ได้ด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะเห็นตามสีที่เรา config ไว้นะประมาณนั้นนะครับอันต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประกอบหุ่นแล้วนะครับก็ในการประกอบหุ่นเนี่ยเพื่อนจะเห็นได้ว่า เราจะสามารถที่จะเลือกตัวมันจะเป็นแบบ base ตามนักบินแต่ละคนกับหุ่นที่เขาจะใช้ได้ไหมอ่าก็คือเขาสามารถที่จะเลือกตัวชิ้นส่วนหุ่นได้นะอ่าชิ้นส่วนหุ่นก็คือไอ้เจ้าที่เราไปเปิดกาชามาเมื่อเมื่อเมื่อตะเกียนนั่นแหละนะครับนี่ก็จะมีพวกค่า เอฟ พี นะครับนะเขาก็จะบอกเอาไว้เลยนะเกมนี้ทำข้อมูลไว้ค่อนข้างละเอียดเลยในแต่ละ stat นะครับ S เอ่อ เอฟ พี ก็คือ Fire Power นะครับก็เป็นอ่า base damage นะครับผมอ่าการทำ damage ด้วยนะครับอ่าก็ Fire Power เอฟ พี สูงก็จะยิงแรงนะครับอันต่อไป เอช พี นะอันนี้ก็คือ Hit Point นะครับเนี่ยก็ เนี่ยก็เป็น base durability อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเขาก็เขาจะบอก stat ทั้งทั้งทั้งหมดเลย เอฟ พี คือการยิงแรงนะครับ เอช พี นะครับผมอ่าคือ เอช พี ของอ่าของหุ่นนะ Armor คือ Defense นะครับ Hit คือโอกาสในการตีศัตรูโดน Dodge โอกาสในการหลบนะครับก็จะมี Dodge ด้วยอะไรแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็เนี่ย Move อ่าความสามารถในการเดินอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็เนี่ย Power นะอ่า Power Power ก็จะเป็นค่าความสามารถในการแบบเอ้ยเอ่อถือของได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะติดตั้งอาวุธได้เยอะน้อยนะครับ Crit Rate อ่าป้องกันการติด crit ได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น stat นะแล้วเราจะเห็นได้ว่าในชิ้นส่วนของอ่าในชิ้นส่วนแต่ละชิ้นอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถที่จะหนึ่งใส่ connector ได้ connector ก็คือแบบว่าใส่พวก option ต่างๆนะครับเข้าไป เพื่อที่จะเป็นแบบเหมือนการ mod เพิ่ม stat อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเนี่ยอันนี้ก็ทำละเอียดพอพอสมควรนะครับ เราสามารถที่จะ เอ่อ แล้วเข้าใจว่าเจ้าตัวชิ้นส่วนแต่ละชิ้นอย่างเงี้ยเออมันมันมีแบบว่าพวก option ต่างๆด้วยนะที่แบบว่ามันมันแบบจะเพิ่มคุณสมบัติเป็นครบเซตอะไรพวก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 เนี้ยนะครับ อย่างตัวนี้จะติดมากับ Liquid อ่า Liquid Repair Kit อย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าพวกแบบครบเซตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เนี่ยเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะฟื้นเลือด หกเปอร์เซ็นต์อะไรแบบแบบแบบนี้นะครับ ก็เนี่ยมันจะเป็นแบบพวกโบนัสต่างๆนะ แล้วก็คือชิ้นส่วนของหุ่นเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับเนี่ยก็จะต้องใช้อุปกรณ์ที่หาได้ตาม quest ต่างๆนะครับ ก็เกมก็จะบอกไว้อ่าอย่างเช่นอันนี้ก็อย่างอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Heavy เอส ที Component เนี่ยมันก็จะได้มาจากเนี่ย Code Fly Swatter อันนี้นะครับ ก็เราสามารถลงได้ทุกวันวันละสี่รอบอะไรแบบนี้นะอ่าพอเราลงอันนี้เสร็จนะครับ เราก็จะได้พวกอุปกรณ์มานะครับ อันนี้สามารถที่จะลงแล้วกดผ่านได้เลยอะไรเงี้ยกด sweep หนึ่งทีก็เนี่ยมันจะใช้พลังงานที่ชื่อว่า เจ้าตัว Energy ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับช่วง beta test สามารถเขาจะให้ไอ้เจ้าตัว กล่องพลังงานเนี่ยมาอยู่แล้วเราเราก็กดได้ไม่อั้นเลย แต่อันเนี้ยลงได้วันละสี่รอบนะเพื่อค้นหาชิ้นส่วนนะครับ และอันนี้ก็แบบว่าอัปเกรดได้เรื่อยๆนะ อันนี้ผมเข้าใจว่าเจ้าตัว max level ของการอัปเกรดเนี่ยมันน่าจะเพิ่มขีดได้เรื่อยๆ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่ผมอัปเกรดมามันได้ level สิบห้านะ ตอนนี้มันได้ ยี่สิบ แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของชิ้นส่วนหุ่นยนต์นะ แล้วก็มันจะมีมากกว่านี้อีกนะครับ นั่นก็คืออย่างเช่นชิ้นส่วนบางชิ้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ชิ้นส่วนที่มันซ้ำกันน่ะ ถ้าเพื่อนๆที่เป็นสายสายสายกาชาเนี่ย ก็น่าจะได้ชิ้นส่วนระดับที่เป็น ระดับ อันนี้คือตามมันจะมันจะมีเกรดของมันใช่ไหมสีทอง สีม่วง สีฟ้าใช่ไหมครับ ตัวอัปเกรดระดับสีฟ้าเนี่ยเราสามารถใช้ตัวที่เรียกว่า quality upgrade เนี่ยนะครับในการเพิ่ม ค่าความสามารถพื้นฐานมันได้ด้วยนะครับเนี่ยอันนี้ quality upgrade นะครับคือใช้ชิ้นเดียวกันเนี่ยมาปึ้งเข้าไปใส่เข้าไปได้นะครับเดี๋ยวมันก็จะมีตราเพิ่มระดับเพิ่มขึ้นใช่ไหมเนี่ยก็เราก็ต้องผมเข้าใจว่ามันน่าจะต้องเนี่ยแบบคล้ายๆกับว่ามันรวมเนี่ยมันรวมเพื่อเพิ่ม rank กันได้อะไรเงี้ยแล้วก็อัปเกรดตัวแขนให้แบบว่ามันมีคุณภาพมากขึ้น แล้วมันก็ต้องใช้อุปกรณ์ common heavy เอส ที part อะไรอย่างเงี้ยเพื่ออัปเกรดเพิ่มระดับเข้ามาด้วยนะครับเนี่ยน่าจะประมาณนั้นเนี่ยมันกด batch pro process ได้ได้ด้วยนะ คือแบบทำให้มันอัปเกรดง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ ก็เพิ่มขีดความสามารถของชิ้นอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับอ่าก็แล้วนอกจากนี้นะอ่าเจ้าตัวชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเนี่ยมันใส่เราพูดเรื่องใส่ connector ไปแล้วเนาะอ่ามี repair kit enhance เพิ่มระดับได้นะครับอ่าก็เนี่ยเพิ่มระดับถึงระดับ ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยได้นะตอนนี้นะ แต่ผมคิดว่าด่านท้ายๆมันน่าจะเพิ่มได้มากกว่านี้เข้าไปอีกนะ มันก็แบบค่อยๆปลดล็อกออกมาทีละหน่อยนะครับ เนี่ยก็มีชิ้นส่วนแล้วนะครับอ่ามี connector เราพูดถึงแล้วเนาะอ่าเพิ่ม quality upgrade แล้วอ่า item set ต่างๆนะครับอ่าก็ ถามว่าตัวหุ่นเนี่ยมีมีความสำคัญมากไหมก็มีความสำคัญมากอยู่มันเหมือนกับว่าเป็นแกนกลางหลักของอ่า ของชีวิตของตัวละครเลยนะครับก็อาวุธอ่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องอาวุธกันบ้างก็พอพูดถึงหุ่นแล้วเราก็ต้องพูดถึงอาวุธด้วยนะครับอาวุธของเกมนี้จะมีอยู่หลายอย่างเลยนะครับก็จะมีทั้ง ท้ายที่เป็นปืนกลนะครับผมก็จะเป็นแบบมีทั้งปืนกลแต่ละตัวเนี่ย หุ่นแต่หุ่นแต่ละแบบเนี่ยกับนักบินแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมี type ต่างๆด้วยนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็น type ที่เป็นแบบ type ที่เป็นแท้งนะ type ที่เป็นแท้งก็จะใส่ไปได้แบบปืนกลนะครับผมหมัดอ่าอันนี้ก็เป็นแบบระดับเม melee นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมีโล่เนาะอ่าโล่ก็คือว่าเอาเอาไว้ป้องกัน การโจมตีได้นะครับคือแบบเวลาที่โดนศัตรูยิงสวนอย่างเงี้ยโล่พวกนี้มันก็จะเอาโล่มากันให้ก่อนนะแล้วพวกนี้มันก็คือแบบมันจะเข้าไปบล็อกแทนเพื่อนได้ด้วยนะครับ เนี่ยสามารถ modify อาวุธได้อีกต่างหากใส่ blueprint เข้าไปเพื่อเพิ่มความสามารถได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ เนี่ยอันนี้ก็คือแบบพอเราเล่นผ่าน สองขีดเจ็ด แล้วอ่ะอันนี้มันก็ทำให้เราแบบ เราสามารถที่จะ ได้ปลดล็อกไอ้เจ้าตัว weapon modification ตรงนี้ได้ด้วยนะก็ถือว่าเด็ดพอพอสมควรนะมีอาวุธมีอะไรให้เราเล่นเยอะเลยนะครับเนี่ยก็จะเราเราจะเห็นได้ว่านักบินแต่ละคนจะมีสายใช่ไหมอย่างเช่นเอน่าเนี่ยเป็นสายป้องกันนะครับดาน่าเป็นสาย sniper นะครับก็สาย sniper ก็จะถือเนี่ยแหละนะครับปืนไรเฟิลยาวนะครับไคดันนะครับไคดันก็จะเป็นสายเอ่อจริงๆอันนี้มันเป็นรูปหมัดนะน่าจะเป็นคล้ายๆ assault อะไรอย่างเงี้ยมั้งมันก็จะแบบมือหนึ่งก็ถือเป็น melee weapon ได้นะครับสีชมพูปิ๊งเลยเห็นไหม <laughs> ชมพูนุ้งนิ้งเลยข้างซ้ายก็จะเป็นแบบอ่าข้างขวาข้างขวานะครับอันนี้ก็จะเป็นปืน shotgun นะอันนี้มีปืนประเภท shotgun ด้วยนะครับเอ้เรามีปืนแบบเป็น Gatling gun ด้วยนะครับอ่าสำหรับอาวุธเนี่ยมันก็จะมีแบบที่เพื่อนๆเห็นว่าถือสองมือใช่ไหมอย่างเช่นอันเนี้ยปืนไรเฟิลอย่างเงี้ยเป็นแบบอ่าไรเฟิลระยะไกลนะครับจะเป็นอาวุธที่ถือด้วยมือสองมืออันนี้ด้วยเหมือนด้วยเหมือนกันปืน Gatling เนี่ยก็จะถือสองมือเหมือนกันนะครับ อ่าซึ่งอาวุธสองอันเนี้ยถ้าแขนถูกทำลายไปข้างนึงอ่ะความแม่นยำมันจะหายไปด้วยนะอ่าอันนี้ก็แบบเป็นจุดที่ต้องระวังนะครับ แล้วก็มีแบบอ่าอันนี้เป็น อ่าอันนี้เป็นสายปืน shotgun เนาะยังไม่ได้ทาสีนะ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นปืน machine gun นะอันนี้เป็นตัวเด็ดเลยนะครับชื่อโลซ่านะอันนี้ก็แบบโอ้โหผมว่าใครได้ตอนเปิดไปอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าตอนเปิดเขาจะ nerf ไหมแต่ว่าตัวนี้ยิงโหดมากเลยนะฮะสำหรับโลซ่านะเพราะว่านักบินแต่ละคนก็จะมีความสามารถเฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับมีอะไรอีกนะอ่าอันนี้ก็สาย melee นะอ่าตีแบบเป็นสายตีประชิดอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะก็จะมีหลายๆตัวนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆอ่ะมันจะมีเรื่องของอ่าตัวอาวุธที่เอาไว้ใส่ไว้บนไหล่ด้วยนะครับก็จะแบบสามารถที่จะยิงพวก missile พวกอะไรได้อีกนะเนี่ยอย่าง weapon ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเราเราจะเห็นมันจะมี left กับ right shoulder นะแต่ละอันเนี่ยก็จะมีเอาเอาอาวุธพวกนี้อย่างเช่น Gordius อย่างอะไรเงี้ยมันก็จะมีอาวุธจรวด missile ที่ยิงเป็น map ได้ด้วยนะครับ เนี่ยแต่ละแบบก็จะมีความเจ๋งที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็เนี่ยมันก็จะบอกได้ว่าอาวุธแต่ละแบบเนี่ยโจมตีกี่ฮิตอะไรแบบนี้โดนกี่ตัวนะครับก็เนี่ยก็จะสามารถเอาพวกอาวุธพวกนี้ใส่ไหล่ไปได้ด้วยแต่ว่าต้องระวังไว้ด้วยเรื่องเรื่องน้ำหนักนะครับเพราะว่าหุ่นแต่ละตัวมันก็จะมีน้ำหนักที่แตกต่างกันนะครับ backpack อ่าก็จะเป็นตัวเสริมอ่ามีทั้งแบบรูปแบบของการที่เอาไว้ ช่วยซ่อมบำรุงก็ได้ใช่ไหมอย่างบางอันอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มพลังเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพิ่มการโจมตีนะครับได้ด้วยมีแบบ backpack บางแบบก็จะเป็นแบบพวกปืนด้วยนะครับอย่างอันนี้ Prism นะอ่าเป็นอ่าเป็นอาวุธแบบ projectile ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น backpack นะเหมือนกระเป๋านะ เหมือนกระเป๋านักเรียนนะครับแต่ backpack นี่แบบโหเป็นตัวดีๆเลยนะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะผมว่าแล้วก็เริ่มเห็นด้วยนะว่าแบบมันจะมี body บางแบบอ่ะอันนี้คือ body นะบางแบบมันจะเริ่มมีแบบว่าแบบติดอาวุธได้ด้วยอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นกันในอนาคตนะผมว่ามีแน่ๆนะครับเนี่ยอันนี้อย่างปืน Gatling นะครับปืน Gatling เองก็อัปเกรดได้อะไรแบบนี้นะนี่เรา modify เพิ่มพลังของ Gatling ได้ได้กลายว่าเอาพวกพิมพ์เขียวพวกอะไรมาใส่นะครับเนี่ย modify เพิ่มพลังเข้าไปได้นะนี่นะฮะ เนี่ยเขาทำให้มัน mod มากขึ้นได้ด้วยนะ เนี่ยมี advanced modification ด้วยผมว่าเกมนี้มันมีอะไรให้แบบว่ามัน อาร์ เอ็น จี ให้ได้เยอะไปหมดเลยนะครับ อ่าของหุ่นน่าจะเนี่ยมี part อ่าของหุ่นน่าจะประมาณนี้เนาะอ่ามีอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าอัปเกรด enhance ได้อันนี้ก็อัปเกรดได้เพิ่มระดับแล้วก็เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับเนี่ยเพิ่ม fire power ได้ด้วยนะอ่ายิ่งแบบเลเวลสูงยิ่ง fire power เยอะอะไรแบบนี้การได้ชิ้นส่วนซ้ำก็เป็นการช่วยแบบเพิ่มความสามารถขั้นพื้นฐานนะครับผมของ หุ่นชิ้นส่วนของหุ่นแต่ละอันด้วยนะนะครับเนี่ยเจ๋งมากเลยนะเนี่ยมันจะเรียกว่า quality upgrade นะครับต้องหาชิ้นซ้ำไปเอาละครับมาเดี๋ยวเราลองมาดูที่ตรงฝั่งของนักบินกันบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ฝั่งของนักบินกันบ้างนะครับนักบินแต่ละคนเกมนี้นักบินมีความสามารถที่หลากหลายมากเลยนะครับเราเข้าไปที่ตัว Pilot ตรงนี้นะครับที่มาของนักบินนะนักบินก็จะมีทั้งแบบไอ้นักบินที่ให้มาตามเนื้อเรื่องนะเพื่อนๆจะเห็นไอ้เจ้าตัวแบบ เหรียญตราสีทองอันเนี้ยคือได้ได้มาตามอีเวนต์เลยนะครับเนี่ยเป็น Main Force นะครับตัวพวกนี้เออตัวที่เป็นตัว Main Force อันนี้คือแบบว่าได้มาตามเนื้อเรื่องเลยแล้วเราก็สามารถที่จะแบบว่าแบบเปิดกาชาเพื่อที่จะอัปเกรดตัวพวกพวกนี้มาได้นะเนี่ยไคดันอะไรพวกนี้นะครับก็เนี่ยตัวพวกนี้คือ Main Force จริงๆผมเอาโรซ่าเป็น Main Force ด้วยกันด้วยก็ได้นะ <laughs> นี่นะนะครับเนี่ยพวกนี้ก็จะได้ตามตามเนื้อเรื่องมาเลยแกรนไคไคดันดาน่านะครับพวกนี้ก็จะอ่าได้มาแล้วก็พวกนี้ก็คือเป็นนักบินกาชาหมดเลยนะครับสำหรับนักบินในเกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่มีบทบาทสำคัญมากเลยนะอ่าที่แบบทำให้หุ่นฝั่งเราจะเก่งจะจะจะเก่งจะสามารถใช้คุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมได้อะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับนักบินแต่ละตัวเนี่ยอย่างเช่นไคไคดันอย่างเงี้ยนะนี่นะครับไคดันเนี่ย ตัวนักบินเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติพื้นฐานอยู่นะครับหลายๆอย่างนะคือเขาเขาจะมีค่าท่า เอ พี เขาจะมีแบบ type ของเขาก่อนนะเนี่ยความสามารถของนักบินเนี่ยจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก type นะครับ Fighter นะครับผมเป็นตัวที่โจมตีระยะใกล้นะครับ Raider Raider ก็คือว่าเป็นการโจมตีด้วย Assault Weapon ต่างๆนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้โจมตีเป้าเดียวนะครับเอาไว้ตัดอ่า ตัว Wanzer ของเอ่อ H เอช พี ของหุ่นศัตรูนะ Wanzer เลยเหรอวะโถ sniper นะอันนี้ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ยิงเป้าเดียวอย่างอย่างรุนแรงนะครับ Tactician นะครับ Tactician ก็คือจะเป็นพวกที่แบบว่า อันนี้เข้าใจว่าเป็นพวกที่แบบว่าใช้ เอาอาวุธที่เป็น map อะพวกที่แบบว่าหยอดวานตัวจรวด missile นะครับ Guardian นะครับผมอันนี้ก็เป็นสายแทงสายโล่นะเวลาที่แบบศัตรูยิงเข้ามา Guardian ก็มาช่วยแบบไอ้ป้องกันอะไรแบบนี้ได้นะครับ Mechanic นะครับผม Machinist นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าช่วยในการแบบไอ้รักสามารถ heal ซ่อมเพื่อนๆในทีมได้นะครับ อ่าก็ อาจจะมีพวก buff พวกอะไรอย่างนี้ด้วยด้วยไหมนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอ่าสำหรับตัวนี้นะนี่คือความสามารถพื้นฐานนะแต่ละตัวนะครับ melee นะครับการโจมตีพื้นฐานอันนี้ก็จะบอกไว้นะอ่าการโจมตีระยะใกล้นะครับผม melee ก็คือว่าตีด้วย knuckle นะอ่า pile bunker อ่า polearm อันนี้อันนี้ก็เป็นอาวุธที่ตีระยะใกล้นะครับ Assault อ่าก็จะเป็นพวกอาวุธที่เป็น shotgun machine gun แล้วก็หรือว่า heavy machine gun นะครับอาวุธที่เป็น range นะก็จะเป็นแบบพวกแบบอ่า rifle ระยะไกลนะครับ Tactical ก็เป็นพวกแบบ missile นะค่าค่า Tactical สูงก็คือจะมีความสามารถในการยิงพวก missile ได้ค่อนข้างดีนะครับ Defense นะครับผมก็จะเป็นการช่วยการลด damage นะ อันนี้ก็ของสาย Guardian นะครับ Mechanics อันนี้ก็จะช่วยในการเพิ่มความสามารถในการซ่อมแซมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะแบบว่าค่อนข้างละเอียดมากข้อมูลของเกมนะครับ อันต่อไปเรามาดูกันนะ เราจะเห็นได้ว่านักบินแต่ละคนเนี่ยนะ มันจะมีตรงนี้ก่อนนะครับ license นะครับผมก็คือใบอนุญาตของเขาเป็นแบบไหนนะ license แบบ light นะครับอ่าก็ อันนี้ก็คือ อความสามารถของการขับหุ่นเนี่ยก็จะเป็นแบบร้อยร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะมีสิ่งที่เรียกได้ว่า suitability เนี่ยจะเป็นตัวคูณความสามารถของนักบินเข้าไปนะครับ เนี่ยแล้วเขาก็จะมีความสามารถของนักบินในแต่ละอันด้วยนะนะ อันนี้นะครับ type เป็น talent นะครับ ก็เป็นแบบ hyper reaction อะไรเงี้ยโอ้โหแบบข้อมูลเกมละเอียดยิบเลยนะอ่าอันนี้ก็จะบอกว่าอ่า reaction attack นะครับ เนี่ยก็จะเพิ่ม damage ได้ x ได้ y อะไรแบบนี้นะอ่า hyper reaction อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นตัวบอกว่าตัวนี้มีความสามารถอะไร แล้วก็เนี่ยจะตัวตัว skill เนี่ยสามารถเซตเข้าออกได้ด้วย อันนี้เป็น skill ที่เอาไว้ใช้ในเกมนะครับ ก็ skill แต่ละแบบเนี่ยมันก็จะเพิ่มอ่ามันก็จะใช้ เอ พี ที่มากขึ้น แต่ว่ามันก็จะได้กลับมาด้วยความสามารถในการทำ damage ที่มากขึ้นด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะเนี่ยเห็นไหมละเอียดยิบเลยนะ อย่างเช่นอันเนี้ยอ่า passive ของตัวเนี้ยก็คือว่า first move advantage นะ ก็เมื่อเริ่มโจมตีก่อนจะมี crit damage บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยอะไรแบบนี้นะ เห็นไหมละเอียดยิบเลยนะครับ เออ อันต่อไปนะครับ จริงๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวเสริมมาเดี๋ยวผมจะอัปเกรดให้ให้ให้ดูนะ คือถ้าเกิดว่าเราได้ตัวเนี้ยแบบเปิดกาชาเราได้ซ้ำอ่ะ เราสามารถเอานักบินที่ซ้ำเนี่ยนะครับมาทำการปลดล็อกนะหนึ่งตัวก็ต้องแบบเปิดได้ซ้ำมากสุด ห้า ตัว นะครับ รวมตัว Copy หลักก็เป็น หก ตัวใช่ไหมเพื่อที่จะเพิ่มความสามารถใน ในการต่อสู้เพิ่มขึ้นด้วยนะ มีแบบทั้งเพิ่มแบบตัวคูณ แล้วก็เพิ่ม ตัว ความสามารถทั้ง เอ พี ทั้งอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็เพิ่ม เอ พี ขึ้นมาก็ทำให้แบบไอ้คล่องตัวออก skill ได้มากขึ้น ใช้นู่นใช้นี้ได้มากขึ้นนะครับ อันต่อไปนะ Neuro Drive นะครับ อันนี้คือมันเหมือนกับว่ามันจะเป็น option ที่ทำให้เราสามารถที่จะ unlock อ่าพวกความสามารถต่างๆของนักบินเพิ่มเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมยังแบบเพิ่งเล่นถึง สองขีดเจ็ด ก็อ่าตรงนี้ก็คือยังไม่ถึงไกลเท่าไหร่นักนะ แล้วเห็นไหมมีการ unlock skill tree ของหุ่นแต่ละตัวด้วยนะใน Bionic อ่าใน Bio Bionic Computer เนี่ยมัน unlock เยอะเลยนะครับ จนกระทั่งถึงอะไรเนี่ย ถ้าเราดูไกลๆเนี่ย Core Neuron เจ็ด นะครับ Victory Rush นะเนี่ยมีความสามารถในการใช้ภัย Bunker Knuckle ที่จะโจมตีศัตรูแรงขึ้น หนึ่งจุดหก เท่านะครับผมอ่า Target อ่าก็โจมโจมตี part ที่มี เอช พี น้อยที่สุดอ่าถ้า part ถูกทำลายแล้ว ก็จะใช้อ่า ใช้อีกข้างหนึ่งในการที่จะใช้ใช้ Flurry Strike อีก หนึ่ง x Damage อะไรเงี้ยแบบโหเดือดมากนะครับ ก็ ลองคิดดูว่าถ้าตัวหนึ่งเนี่ยอัพเต็มนี่มันจะเดือดขนาดไหนนะ อันนี้แค่ตัวระดับ B นะตัวพระเอกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวที่แบบอ่าเวลาเราอัปเกรดไอ้เจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงกันนะ อย่างเช่นนี้นะครับผมเราลอง เราก็จะรู้จัก type ของอ่าหุ่นหลาย ๆ ตัวอ่าของนักบินหลาย ๆ ตัวนะครับ อย่างเช่นอันนี้เราลองมาดูซิว่าอ่าอันนี้เป็นอ่าสายโจมตีใช่ไหมอ่าเราลองดูอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นอ่า assault ไหม assault จะเป็นอย่างนี้นะใช่ไหม อันนี้แบบปิ๊บนะ <laughs> ปิ๊บนะครับอ่าเป็น fighter นะฮะอันนี้เป็น fighter เราผมชอบ Raider มากกว่าเดี๋ยวเราลอง Raider สักตัวหนึ่งนะครับนะอย่างจอร์จี้นะครับโอ้โหนี่มันกราฟนี่ไม่ใช่ คนละตัวกันอ่าจอร์จี้อ่าอย่างจอร์จี้อย่างนี้ใช่ไหมอ่าถ้าเราบอกว่าอ่าจอร์จี้นะครับเรามีชิ้นส่วนของจอร์จี้ซ้ำห้าชิ้นนะครับ กด confirm ปุ๊บใส่จอร์จี้เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมก็อ่าเริ่มต้นมานะเนี่ยตามตัว suitability เห็นไหมอันนี้ก็คือจะเห็นเป็น ร้อยสามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ก็มันจะเพิ่มค่า potential นะครับเนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกตัวคูณในการแบบไอ้ขับตัว ST แล้วมันจะเก่งขึ้นไหมอะไรเงี้ยนะ เนี่ยมีความสามารถในการเพิ่ม talent เข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองอัพกันจนเต็มนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวคูณกัน ตรงนี้ก็จะตัวคูณเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ เนี่ย ก็เพื่อนๆสามารถถ้าเพื่อนๆเล่นช่วง beta test ตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะ เอาฟรีเครดิตมาเปิดตัวนักบินได้นะครับ นี่นะครับก็ ดูตัวคูณการ skill ห้านะเห็นไหมเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วมันก็มีการเพิ่มช่อง Talent ได้มั้งอันนี้นะครับเข้าใจว่ามันเพิ่ม Talent ตรงนี้นะเลเวลแรกๆอ่ะมันอาจจะยังไม่ได้เก่งมากนะเนี่ย เราแบบลองอัพเลเวลดูนะครับปึ๊บพอเราอัพเลเวลตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับ Fanatic อย่างเงี้ยตัวนี้มีความสามารถอะไรอ่ามีความสามารถในการเอาเพิ่ม hit rate ของ Machine Gun ห้าเปอร์เซ็นต์ crit rate บวก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยอะไรอย่างงี้นะเนี่ยก็จะมีพวก skill ต่างๆ เพิ่มขึ้นมาของตัวนี้ด้วยนะครับ Neuron Drive อ่าก็เนี่ยมีให้ แปะเข้าไปด้วยนะครับ เนี่ยมีเต็มเลยนะ แต่ละตัวผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกันไหมนะแบบไม่แน่ใจว่ามันแบบมันเหมือนกันตามสายหรือว่ามันเหมือนกันตามอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆ อันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทราบช่วยบอกในคอมเมนต์ด้านล่างนะผมก็เพิ่งหัดเล่นมาได้สองวันนะครับอ่าก็อันนี้ license ระดับ medium นะนะครับ ประมาณนี้อ่าแต่ละตัวก็จะแบบมีความสามารถทั้งนักบินทั้งเนี่ยเราเราก็ต้องเรียนรู้อีกหลายอย่างเลยนะเออก็มันก็มี mechanic น่ารักน่ารักสนุกสนุกอยู่หลายตัวนะครับ ตัวสีทองแน่นอนโอกาสการได้ยากนะครับ แล้วกว่าจะได้ครบ ห้า ตัวอย่างเงี้ยโอ้โหผมว่า ผมว่ายากอยู่พอสมควรนะนี่อันนี้ก็แบบอัพเลเวลโลซ่าให้เต็มอย่างตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบว่าโอ้โหแบบมัน โอ พี มากอ่ะมันใช้ยังไงก็เก่งนะ <laughs> อันนี้แบบผมลองเล่นดูแล้วแบบมันยิงแหลกลาแหลกลานเลยมันคือเนี่ย Valkyrie นะเนี่ย prototype นะครับ ก็คือแบบช่วยยิงด้วยแบบยิงหนึ่งทีแล้วก็ อ่ายิงอ่าช่วยแบบว่ายิงสนับสนุนเพิ่มเติมได้อีกต่างหากนะ เนี่ย Suitability เป็น Ultimate สอง นะครับ ใครที่แบบว่าอันนี้คือผมว่าถ้าเปิดมาแล้วอะรู้สึกว่ามันจะมีกาชาให้แบบเราเราได้การันตี rank S ด้วยด้วยมั้งผมว่าใครที่ได้โลซาเป็นเนี่ยโชคดีมากเลยนะ ดู Assault อย่างเงี้ยนะครับ ตรงสายเดียเลยนะ Assault หกร้อยห้าสิบห้า เดือดจัดจริงๆ อ่า skill เนี่ยมีแบบเอ้ยยิงใช้ machine gun ยิง หนึ่งจุดสาม เอ็กซ์ damage อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ เนี่ย Neural Drive อ่าเพิ่มความสามารถได้นะเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าตอนปลายของเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงนะเพิ่ม ซี พี cap ใช่ไหมครับเนี่ยมีความมีความสามารถเพิ่มนะครับอ่าใช้สอง machine gun โจมตีเป้าหมาย ศูนย์จุดเก้าห้า สอง ครั้งอ่าเดือดจัดจริงๆนะเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของนักบินนะ ก็จะมีอุปกรณ์ให้อัปเกรดเยอะเลย แล้วมันก็จะมีพวกคอนเทนต์ที่เราเอาไว้อัพเลเวลนะอ่าอย่างเช่นแบบเราจะต้องอ่าอย่างเช่นเราบอกว่าใน new ในในตัวที่เป็น Neural Drive ใช่ไหมครับ อันเนี้ย Bionic Computer อย่างเงี้ยอ่าเวลาเราเราจะอัปเกรดอ่ะ มันก็จะมีบอกเราว่าเอ้ยทรัพยากรต่างๆ เราหาจากที่ไหนนะครับ เห็นไหมเนี่ยหนึ่งขีดห้าอ่าต้องไประดับ Elite Battle เลยนะ อะไรแบบนี้นะครับ ก็เนี่ยเป็นจุดที่เราเอาไว้ unlock ความสามารถของอ่าตัวละครได้ด้วยนะโลซ่านะครับ ซี พี cap บวกสามโอ้โห เรียกได้ว่าเกมระบบแบบละเอียดยิบๆเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วง Beta Test นะทุกคน ก็จะมีกิจกรรมให้เราทำหลาย ๆ อันด้วย มีผูกอีเมลด้วยนะครับ ก็ลองไปผูกอีเมล แล้วก็ลองเล่นกัน คิดว่าคนที่เล่น Beta Test น่าจะได้รางวัลอะไรกลับมาด้วยนะ หลังจากที่ผ่าน Beta Test ไปแล้วนะครับ เนี่ยแต่ละวันก็จะบอกเราหมดเลยว่าเอ้ยเราต้องทำอะไรบ้างนะนะครับ อันนี้เข้าสู่ Day สามแล้วเหรอ <laughs> จริงๆเราเล่นมา สอง วันเองนะนะครับ เนี่ยก็จะมีพวกตั๋วพวกอะไรนะ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาอันเนี้ยมาสามารถที่จะแบบเอ้ยมาลองเปิดทั้งหุ่นทั้งเนี่ยหุ่นก็เปิดได้นะครับ แล้วก็นักบินก็เปิดได้นะ Shipping นะครับ Pilot จะอยู่ใน Recruit ตรงนี้นะครับนะ Recruit ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เราเอาไว้เปิดนะ เกิดแบบเนี้ยเราอยากจะ ตอนนี้ผมมีตั๋วทองอยู่ สิบหกใบนะ เดี๋ยวลองดูว่าผมจะ unlock โลซ่าได้เพิ่มไหมนะครับ ก็มีการันตีด้วย อ่า อันนี้ก็จะมีการันตีให้ด้วยนะครับนะก็อันนี้สีม่วงนะ เนี่ยแล้วก็เอาพวกนี้ตัวที่ซ้ำๆเนี่ยแล้วก็เอามาเปิด อ่า แล้วก็ unlock ได้เพิ่มนะครับ เนี่ยชิ้นส่วนเพิ่ม ซ้ำเยอะไปหมด <laughs> ซ้ำกันโอ้โหอือ มา ได้ ได้เครดิตเพิ่มไหม อันนี้สามร้อยเหรอ พอไหมเนี่ย ใช้หนึ่งร้อยเครดิตนะครับ เนี่ยก็ตัวแคโตเครดิตอันนี้น่าน่าจะรับได้รับได้ทุกวันนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลอง อันนี้ไปดูนะ เนี่ยมันก็จะอยู่ในตัวแคมเปญตรงนี้แหละนะครับ เราสามารถรับเครดิตได้จากอันนี้ take part survey อ่ะ test reward นะฮะ นี่ฮะ go claim อ่ะเราก็ไปเอาเครดิตตรงนี้เลยนะ นี่นะฮะ เขาให้เครดิตเราทุกวันนะครับ เนี่ยเราก็เอาเครดิตเนี้ยมาใช้ซื้อของลองเล่นดูได้นะครับ อ่าคลิกคลิกเคลมหมดละนะครับ แคมเปญอ่าเรามาที่ Recruit อีกรอบหนึ่งนะ ผมอยากจะปลดล็อกโรซ่าให้ได้จริงๆเลยแล้วเนี่ย มานะฮะปึ๊บ โรซ่ามาเร็วแหมได้โรซ่าแล้วนะครับ อันนี้เหมือนจะง่ายนะ แต่ของจริงอ่ะแบบเปิดไปเยอะมากไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยอ่ะอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เขาก็จะ เนี่ยดูความยากอ่าได้ตัวใหม่นะชาวนี่นะเป็น sniper ด้วยนะฮะ เนี่ยก็ตัวที่ซ้ำมันก็จะเอามาปลดล็อกได้อะไรเงี้ย อันนี้ได้ตัวใหม่มาด้วยนะครับ อ่าอันนี้อ่าเดี๋ยวเราลองดูนะ เราได้ in game credit เพิ่มมาแล้วอีก สองพันหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ซื้อพวกเพชรได้นะอืมซื้ออันไหนคุ้มบ้างเล่าให้ผมฟังด้วย <laughs> นะครับเล่าให้ผมฟังฟังกันด้วยนะ แต่เดี๋ยวผมลองแบบปลดล็อกโรซ่าแล้วเอามาเล่นสักตัวหนึ่งดีกว่าว่าแบบเป็นยังไงนะครับ เนี่ยก็ ก็คือมีการันตีนะอีก ห้าสิบสอง ครั้งได้การันตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยก็เนี่ยก็ตัวนักบินต่างๆนะตัวซ้ำเอามาเล่นได้นะครับ เขาก็ให้เรา test เต็มที่เลยนี่ เดี๋ยวผมว่าจึ๊บนี่ถ้าถ้าปลดล็อกไปแล้วโรซ่ามันก็จะเดือดขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะนี่ฮะ โอเคเฮ้ย นี่เราจะการันตีหมดเลยได้ไหมเนี่ยอ่าได้โรซ่าอีกตัวแล้วนะครับน่าจะขออีกตัวแล้วกัน เราจะได้ปลดล็อก ขั้นสูงสุดได้ไหม <laughs> ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็เก่งนะมันมี support ได้นะฮะ ตึ๊ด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 นะ เห็นไหมก็ก็มีทั้งเรื่องของนักบินเนาะอ่ามีทั้งเรื่องของนักบินเรื่องของหุ่นด้วยนะครับ ก็ชิ้นส่วนของหุ่นก็สามารถเอาไปอัปเกรดซ้ำได้นะครับนะอัปเกรดซ้ำได้ด้วย ในอีกตัวหนึ่งก็ของตู้ที่น่าสนใจก็มีเจ้าตัวนี้นะข้างล่างนะครับ มีเจ้าตัวชื่อฮงนะครับ ก็ อ่าเป็นสาย melee นะ นี่โรซ่าอีกตัวไหมอ่าโอเค อันนี้เป็น อ่าสาย sniper เอ้ยเป็นสาย shotgun นะครับนี่ ก็อันนี้เราก็เอามาอัปเกรดได้นะครับ Pilot เนี่ยตรงนี้นะครับ ก็เอาใส่น้องโรซ่าได้เลยนะนี่นะครับเห็นไหมเพิ่มมาอีกสองตัวนี่ปึ้งก็เพิ่ม talent ด้วยนะเพิ่มตัว suitability นะครับ เป็น ultimate สามนี่นะครับ นี่ก็ แข็งแกร่งขึ้นละน้องโรซ่า เนี่ยแหละครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นระบบโดยรวมๆนะ เดี๋ยวถ้าผมไปเล่น ลึกขึ้นไปมากขึ้น เดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับ เกี่ยวกับ เจ้าตัว Mecharashi นะครับ ก็เกมนี้อยู่ช่วง Beta Test เพื่อนๆสามารถที่จะมา Test Flight แล้วลองเล่นกันได้เลยนะครับ เกมเปิดช่วงปลายปีนะไอ้ปลายเดือน <laughs> ไม่ใช่ปลายปีนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผม คอนเทนต์ของ Mecharashi นะ สามารถกดติดตามช่อง Two Noobs ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมกันในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย